นันมาแล้วจ้า ครูนันมาแล้วจ้าจ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋วันนี้เครื่องประดับเยอะมากค่ะคุณครูค่ะนะคะ คุณครูเครื่องประดับเยอะมากค่ะ ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยใส่ก็เลยมาใส่ทำคลิปนี่แหละค่ะ อยากจะมาบอกว่า หิมะตกที่เพื่อนๆที่เมืองนอกเลยอู้สะอ้อนค่ะคุณครูไม่เคยเห็นหรอกค่ะหิมะนะคะ เมืองนอกอ่ะ สะอาดสะอ้านค่ะเพราะอะไรนะคะเขามีระบบขยะเขาดีค่ะกำจัดขยะดีมากค่ะเขามีที่ที่ที่ให้ประชาชนเอาขยะไปขายนะคะมีมีแยกขยะให้ด้วยพอหย่อนไปแล้วเงินจะเด้งออกมาเลยค่ะเงินมันจะเด้งออกจากแต่ที่เราเอาไปหย่อนขยะนะคะได้เงินทันทีเลยนะคะ ที่ที่ที่ขยะเขานะไอ้ผู้ปกครองที่เป็นคนไทยที่ว่าไปได้แฟนฝรั่งเขาก็จะพาลูกเขาเอาขยะไปขายพอได้ขายเด็กมันก็มีความสุขใช่ไหมคะเด็กก็ได้เอาเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่ครูเลยอยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้จัง มีที่ขายขยะเองนะคะ ซื้อมาเถอะค่ะที่ขายขยะลงทุนเถอะค่ะครูว่าน่ะ ขายขยะเองนะพวก ในแต่ละบ้านก็จะพากันแยกขยะได้ค่ะเอาไปขายค่ะมันจะเป็นแบบหยอดเหรียญค่ะอยู่ประเทศอะไรไม่รู้สวีเดนหรืออะไรเนี่ยสวีเดนอะไรน่ะทางตะวันตกยุโรป ไม่น่าละเขาดึงสะอาดนะคะ ไม่ต้องเอาไป ให้เขาไปขายเองบ้านแต่ละบ้านให้เอาไปขายเองเลยค่ะครูว่าจะสุดยอดเลยค่ะสุดยอดค่ะเมืองนอกมีที่ขายขยะเองนะคะประเทศไทยก็ต้องมีนะคะถ้าอยากให้ประเทศชาติสะอาดนะคะเดี๋ยวนี้ยิ่งขยะเยอะประเทศไทยอ่ะเห็นไหมตอนน้ำท่วมนะอุโมงค์ที่กรุงเทพนะมีแต่ขยะเห็นไหมคะ มีที่ขายทำเป็นจุดขายเลยค่ะเหมือนที่กดเงิน เอ ที เอ็ม นี่ค่ะเขาทำนะคะเมืองนอกเขาทำนะคะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ทำที่ขายขยะเองค่ะครูว่าเนี่ยครูไม่ได้เป็นนายกครูได้มาบ่นนะคะ <laughs> แล้วก็อยากมาโชว์ด้วยค่ะเฟอร์นิเจอร์เยอะค่ะซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ใช้ครั้งเดียวเวลามีงานนะคะก็ได้ทำคลิปก็ได้โชว์ใส่คลิปนะคะใส่ทำคลิปค่ะ ก็สนุกสนานไปนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ อยากให้ประเทศไทยทำที่ขายขยะเหมือนเมืองนอกค่ะใครรวยๆนะซื้อมาทำขายเลยค่ะโอเคค่ะจุ๊บๆค่ะ เดี๋ยวนะอย่าลืมนะคะมีที่ขายขยะให้ประชาชนไปขายเองนะคะได้เงินเด็กเขาจะชอบผู้ปกครองเขาชอบค่ะเอาไปขายแล้วเงินมันก็จะไหลออกมานะคะพอเราหย่อนของลงไปเหมือนเมืองนอกค่ะ ประเทศไทยทำได้ค่ะคนไทยรวยค่ะ คนรวยๆผู้นำรวยๆเยอะค่ะประเทศไทยจุ๊บๆค่ะจุ๊บๆ